แต่พอซุ้มใหญ่มายังไม่เจอตัวเลยเนี่ย แต่ตอนซุ้มเล็กๆอะเจอตัวอยู่ แปลกกว่าซุ้มใหญ่ ดันไม่อยู่
มัน มันดูอันตรายเกิน
เอาโอ้โห พอบอกไม่เคยเจอตัวมาเลยว่ะ
ไม่ใหญ่
<laughs> ไม่ใหญ่
โลกว่า
เออประมาณ
ขาดไม่ใหญ่
น่าจะใกล้เคียงกับเมื่อกี้อะ หรืออาจจะใหญ่กว่านิดหน่อย
อะไรแล้วเมื่อกี้ส่งไปนะ
พอบอกไม่พอบอกไม่เจอนานมาเลยว่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ส่งไปนะไม่
เออ
แต่มันตัวไม่ใหญ่อะมันต้าผ่า
หนึ่งตั้ง
มะมดอ่ะ มันอยู่กับมัน ไอตรงแถววัดโบผันนะ
เออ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 
แต่ตอนนี้เขา
หายหมดแล้ว
มันออกหมดแล้ว
เอาแล้ว
ส่งเฮ้ยเก็บสายมาเลย
ปลาเล็กปลาเล็กหลุด
หลุดโอ้ท่านไม่ส่งเลยอ่ะ
หลุด
มันวัดไม่ได้แต่ไม่เกิน
ใช่เหรอ
แต่ไม่ใหญ่
พอๆกัน
ใช่
ไปพอๆกัน
ก็โดนปลาหลายทีโทษโทษไม่ได้นะถ้าเป็นผู้เกลียดไอ้ลากไป
โอ้หน้ามีปลาช่อนที่พาย
เฮ้ยไงอืออือ
เอ้า
ไม่โดน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวหัก เดี๋ยวหัก เดี๋ยวหัก
โอ้เล็กของมึงอีก
ถ่ายถ่ายรูปดิ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาเลิกเอาใช้ก่อน พอได้มันยากตัวแรกไงเนี่ย
อือแรกอะ
<laughs> พอได้ตัวแรกทีนี้มันจะตามมา
นี่ดู
อ่า
คลิปดันขึ้นปีกดีกว่าคลิปได้ป่า
เออจริงเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้นเอา
ใหญ่นะใหญ่นะ
ป๊บ อยู่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยใหญ่ใหญ่กว่าอีตัวเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ลง ใหญ่กว่าตัวนั้นนะ
เออใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อ่ะ
แล้วมึงทำให้ผิดเลยเนี่ยมึงพอแรกเก็บเบ็ดอะ มากูตี โอ่งเล่คุ้มเลยมั้ง
สามแล้ว <laughs> กลางเรือเล่นสามแล้ว
ใหญ่สุดเลยมั้งเนี่ยวันนี้เฮ้ยคันคันเลย
เออ
ใหญ่ใหญ่กว่าไอ้สองตัวแรกอ่ะ
ไหนจับ
งัดขึ้นมาเลยคัน power มันก็ต้องเยอะแยะ
เอ้าหน่อมันหน่อยสิ น้าก็เล่นแบบเนี้ย
นี่
โอ้ยหลุดพอดี
เฮ้ย
<laughs>
สามแล้วนะครับ
พอละ
ไปเลยไปเลย
เก็บเก็บเบ็ดเก็บเบ็ด
อ่ะถือด้วยรูป
<laughs>
เนี่ยลายลายนี้มันยังเขียวมันยังดูเล็กกว่าพวกนั้นนะเนี่ยลายลายข้างแตกไปหมดแต่ไอ้พวกจิ้มได้
อ่า อ่าอ่า อ่า
เนี่ยมันอยากได้แบบ
ก่อนนะ
เออ
พุ่งอย่างเงี้ยตัวเล็กตัวใหญ่
อ๋อ มันมันจะออกดำกว่านะ
ใช่ครับมันเข้มกว่านี่คือรู้สึกว่ามันเนี่ยเนี่ยลายดูลายปลาเนี่ย
เออ ใช่อ่ามันยังเขียวเขียว
ไอ้นี่ยังพอมีอยู่นะแต่ลายไอ้เส้น